ครับสวัสดีครับไกด์ล้านนานะครับจาก YouTube Channel The TheGuidelanna นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟวาวีนะครับเป็นร้านกาแฟอีก หนึ่งร้านดังของเชียงใหม่นะครับผมสาขาที่ผมนั่งนี่เป็นสาขานิมมานพรอมนาดนะครับผมอยู่หน้าโครงการหน้าโครงการนิมมานเลยนะครับ ดูร้านก็อยู่แถวๆถนนต้นซอยนิมมานเลยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศของร้านครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศร้านกาแฟวาวีนะครับผมที่โครงการพรอมนาดครับ สวยทีเดียวครับ นี่ครับอเมริกาโน่นะครับร้านกาแฟวาวีที่โครงการ ที่สาขาโครงการนิมมานพรอมนาดนะครับรสชาติ หอมชื่นใจครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในร้านนะครับมองถ้ามองออกไปข้างนอกนี่ นักท่องเที่ยวจีนเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้เชียงใหม่นี่ต้องบอกว่า แทบว่าจะ ธุรกิจท่องเที่ยวนะครับแทบว่าจะอยู่ด้วย นักท่องเที่ยวจีนเป็นหลักแล้วนะครับผมว่าประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวครับ แล้วก็ที่ผมทราบมาธุรกิจที่ รายได้ดีจริงๆก็คือเรื่องของอาหารการกินนะครับผมนักท่องเที่ยวจีนชอบ มาลองกินอาหารไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกข้าวเหนียวมะม่วงพวกนี้นะครับ ผลไม้ทุเรียนนะครับ นี่ครับในร้านนี้ก็นักท่องเที่ยวจีนเยอะแยะเลยครับ